สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ และนี่คือรายการวิวรีวิว สำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็จะมารีวิวน้ำหอมกระชากใจสามีกันค่ะ ซึ่งน้ำหอมตัวนี้นะคะกำลังฮิตแล้วก็ดังมากๆใน TikTok นะคะ เราก็เลยไม่พลาดที่จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ แทนแทนนี่นี่เลยนะคะทุกคนกล่องใหญ่กว่าที่คิดเอาไว้มากๆนะคะ ตอนแรกก็คิดว่าจะแบบเล็กๆเนาะ กล่องใหญ่เหมือนกันนะคะ ก็ขนาด แปดสิบมิลลิลิตร กันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งก็คือน้ำหอมม้ายูนิคอร์นหรือม้าโยกของเรานี่เองนะคะ เอาจริงไหม หอมออกมาข้างนอกกล่องเลยนะคะ หอมมาข้างนอกกล่องเลย ซึ่งตัวนี้เขามีทั้งหมดทั้งหมดเจ็ดสีด้วยกันนะคะ ทั้งหมดเจ็ดสี แต่ว่าที่วิวสั่งมาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งน้ำหอมตัวสีเขียวนะเขาบอกว่ามันจะให้อารมณ์แบบว่าเซ็กซี่เป็นสาวลุกวัยทำงานนะคะ เราก็มาแกะดูกันนะคะ เหมาะสำหรับสาวทำงานที่แบบว่าเซ็กซี่แต่ปนไปด้วยความเท่นะคะ เขาบอกว่าจะเป็นแนวแบบลึกลับน่าค้นหาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สั่งมานะคะ แทนแทน แทนแทนแทนนี่แพ็กเกจสวยมากนะคะ เอาจริงสั่งมาก็ชอบแพ็กเกจด้วยนะคะ โหขวดใหญ่นะ ขวดใหญ่มาก หอม หอมแบบว่า หอมแบบว่าทะลุออกมาข้างนอกอะ่ะ ยังไม่ทันฉีดเลย โหทุกคนดูความใหญ่ของเขานะคะ ความใหญ่ของเขา ใหญ่มากแม่ ก็ดูข้างในนะ เดี๋ยวให้ซูมให้ดูใกล้ๆ เขาเป็นแบบว่า กิตต้ง glitter อยู่ข้างในอ่ะ เป็นแบบวิ้งวิ้งอะค่ะ อยู่ข้างในอ่ะ เหมือนเป็นกากเพชรอ่ะ เป็น glitter อ่ะ ก็เป็นสีแบบเขียวๆเงินๆน่ะ ดูความไอ้นี่ของเขา ดูดิ โอ้ เห็นกันไหมคะ เห็นกันไหม เนี่ย เจ๋งมากนะคะ แล้วก็หอมมาก ซึ่งตัวเนี้ยค่ะ ความหอมของเขาอะเขาบอกว่ามันเป็นสไตล์แบบว่า ผู้หญิงวัยทำงานลุคแบบว่าเท่ๆปนเซ็กซี่ให้คุณนึกถึงอ่าผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีแดง เป็นเสื้อสูทสีแดงนะคะ แล้วก็กางเกงขายาวสีแดงเป็นชุดสูทเข้าคู่กัน รองเท้าส้นสูงประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็เสื้อนี่แหวกมาถึงกลางอก ลุคเซ็กซี่ แล้วคุณก็ มัดผมรวบตึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินผ่านไป เขาบอกว่าห่างกันแค่แบบว่า นิดเดียวอ่ะ ห่างกันแค่สิบห้าเซนติเมตรอ่ะ หลังจากที่ได้ได้กลิ่นนะคะ ก็จะชวนหลงไหลชวนน่าค้นหานะคะ เรียกได้ว่าสามีของคุณก็จะสะกิดคุณไปทั้งคืนเลยนะคะ เรียกได้ว่าหัวกระไดไม่แห้งกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฉีดกันดูนะคะ ว่ากลิ่นเขาเป็นยังไงนะคะ หอมแบบว่า หอมเย็นๆน่ะ หอมแบบยั่วยวนเย็นๆ แล้วก็สดชื่น สดชื่น เออ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งด้วยความที่เขาเป็นสีเขียวเนาะ คือเขาเป็นสีเขียวแล้วพอฉีดออกมาค่ะทุกคน มันเป็นสีเขียว เป็นสีเขียวอย่างนี้เลยเว้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องฉีดบนร่างกาย ฉีดที่เสื้อผ้าไม่ได้นะ ฉีดที่เสื้อผ้าวิวคิดว่ามันต้องเป็นรอยแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็ฉีดตามคอให้แบบพอหน้ารูปไร้นะคะ แต่หอมแบบหอมสดชื่น หอมเย็นๆ หอมแบบว่าแอบยั่วนิดๆ เออ ก็โอเคนะคะ ถือว่าโอเค เพราะว่าขวดก็ใหญ่มากแม่ ถือขวดใหญ่กว่าที่คิดไว้นะคะ มันก็ แปดสิบมิลลิลิตร แหละ มันก็คือ แปดสิบมิลลิลิตร ของเขานะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ใน Shopee มีขายนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้โพสต์นี้นะคะ ก็ต้องรีบไปจัดกันนะคะ ส่วนใครที่ชอบกลิ่นอื่นๆนะคะ เขาก็มีให้เลือกกันมากถึง เจ็ด กลิ่น เจ็ด สีกันเลยทีเดียวก็ไปเลือกกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย